มือนีเสียดยังบูนนะับมือนี่เทปไปวัดบันธาไปเดินบันธาปะไปเดินบันธาวัดยังบูอนี่บอกบอกถึงโซมมือนีอออน่วันวันซาทีสองคันวา <c oughs> ไปบันธาไปบันธาเปิดคี่รถทีมุูนผูกพุ่มในสกรีกนหอกห่อน แก่เืียงเลยเลือแต่ผูคุ้มผูนี่ยังฮอตยังฮิตฮิตฮอตฮอตอยู่ hot, hot, hot อ่าออ <S <S like ววันนี้บันน้ออกเทื่ยวไลยหลายเดือนเลยเนาะอ่ามาหอดจุดหมายปลายทางเลยเริ่มมีการแต่งโตแล้วกำลังแต่งโตเริ่มมีการแต่งโตแล้วเอา จะกมบันชาพระเอโกอิดะเอาแล้วแต่โบไซกับโบไซคนกบุเรจะบังคับไฟนะยันว่าอยากใส่เอามุดกระปดมุดกระปด มาพี่แม่สิบอกจุดหมายปลายทางเรียกเด้อเรียกค่อันเด้อร์ขึ้นไปค่ะเรียกคู่เลยจอะจอดสลาค่ะเขาไปนี่เดินค่ะเออเรียกคู่เลยจอดสลาเด้อแม่แม่สิถ่ายมาสบมือขึ้นโบสายมาแม่เชียไว้เอาขึ้นไปเอาหนากากจับไปเออเออจับเดี๋ยวพฝ้าก่อนถ่ายลูกใส่สบมือก่อนใส่นั่งนอก ขาไอาแน่น้อง,อ,งอย่าเฝ้าซิ่งแลวได้ล่มนะเ,าอานเออไม่สบาย,าายใช่บ้านากาศรือบบว่าบ้านบ้านก็จะเฝ้าคอยเอาขึ้นรถก่อนเออแม่เชียาขึ้นไ่หายไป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 เลยเลี้ยวขวาไปสลา,าดเด้อ สีหลอดขี่รถไปสุดแดงโอ้ยขี่มินเนี่ยแทน้วก็ตกแล้วกันตกดอกมันแซ่บๆหนึ่งอย่างแต่มันเด้งมาใส่รถใหญ่คือสิ่ง้าเลอุ่าไปถาเราไกลย่ญ ดีแล้วนางโบนันจเจอตรองนอกทางอยู่แล้วเออขี่ผ่านกล้องแม่เนี่ย โอ๋อบ่แดดบ่ซุมเจ้านะเอาแม่น้ำมาถ่ายฮอดสลาไปใช้ค่ะขีออมสลาก่อน เพิ่งแม่ขึ้นชะลาก่อนโอ้ยไซบูนัดเด้ อยู่ในสายมันเาว้าจะเอ๋่า้วกันเลสัฟูลอกาแล้วกัรีบมาีรีบมาพูกับวพาดีบวมันสิเบาจะเอ๋มีคนหยอกตีจะเอ๋อฮ้ยบุแมนดนาปนีอกทีหลออ้าวาบีบีไปใส่ไปหาพ่อ่ะเจ้าบุแดงบุนัท นน ja, ัพี่แต่ประตูของหน้าตีจะมากระบอกว่าจเอ๋ยใส่หน้ากากบ่เอามาเลยห่อนบ่เทอาซุ้มเลยเทุ่้มนีสายแน่โบเป็นน้ำลูกหย่าหยาคับเดึงออกแล้วไหม เดิดึงอ๋อบังหนาเลย่ะซาลาขาเจ้เห็นมีประตูแมนสบอกไปหงนำเลยข้าเจ้าเจเอ๋บ่บอบีบีหรือบนัสบ่ตัวแมนนานเนาะบีบีไปหงน้ำเนาะเจอ๋อเพี่รอน้บีบีเขามาิดอยู่ในดงตว โอ้โหไปร็อกนัลวงย่านไปฮอดนครหลวงเวงจำจื้ทางไปใด้วเ <c oughs> จะสิไปทางใดหไปทางบ่อนเมนไปทางบ้านค่ะเดี๋ยวูสิไปทางขางๆเขาจะไปทางสุดบอนไปเซนูแมนสม่ไม

คางน,นกะกับพกลไลนหนุ่มเดวอยากกินน้ำกัน,นสน่ใช้พอซาน้ำโอ้กินน้ำเย็นจังไดแหงสีไอค่ะอ,อ,อ้าวกินน้าเนอากินน้ำธรรม,รมดาเนีเอโอส้สวยจังกินสโลนอกสโลนมอาก,กาศมันเย็นเด้ทวีเม <laughs> ื่อยแห้งมาเมื่อบอันนี่ค่ะ ะเอาอยัางไปยุกมืออีต้ตไปจุกมือโว้ยย่านได้ไปฉังแม่แนมบ,บึงบ,บอวอวอคนเมื่อยจะขกกี้เลยบ่ว่อคนเมื่อยอุ้ยไปยได้ผีหลอกลไหมตอนนี้มีคนบุรีหลากกับหันบุรีเห็นเนี่ยแม่ไปซอยบุรีท่านนั้นมันไกลอ่ะง่อยลูกมีรถถีบจะสุดไฟอะไรยนตร์รถถีบไปเลยบึงอ้อายเมื่อยอักลาดอยู่อ้ายนะ เลีวจะตั้งตัวประตูมันงบก้หูแล้วแล้วนี่ลูกรักตาเลยเลยมันก็บอกว่าจะเอ๋กหูแล้วแล้วจ้าต้อขี่ตัวบิเบ๊ไปไปห้องน้ำหาเบิงมาม่สินอี่างเพาต้องสำหรัอเขาคือนักปะจนไทย บนนั้นพีน่ามาเบิ้งแม่แม่สิทายคูนนยบบ่พีน่าโป๊กเนี่ยโอ้ทบี้พันโบมาคาบรถถีบเน,ะนาะมามาคาบรถถีบไว้แม่มแสิทายคู่พีน่าโป๊กไว้เออจักหน่อยใสหน้ากากน้ำเด้อถือหน้ากากน้ำเอาลุงลุงเสื้อดี่ด,ขขดีตีลุงเสืนี่ก็ขี้ได้ไปจะเนี่ยเผื่อข้าด็วหนักมาเออเออเออโอ้ยบีโห,หลดม่อิงโหลดบ่อิงโหลดไหมเออกลางๆ หนึ่งสองบีแนมมาอะไรมะบีแนมหนาเบอร์กล้องสี่เหลี่ยมลูกหนึ่งสองชอบอ,อืมเอาเมื่อบ,บ่อ เมื่อยบ่มีนบ่แม่ถามว่าเมื่อบ่ฮะอายเมื่อยเลยได้บุญนั้นอายจากเมื่อยเลยนะเออผักพรอนไปกินน้ำไปเจ้าหาเจ้าในเมื่อยเลยค่ะ น้องมันบ hmm. ่เม kind of ื่อยแล้วมันจะเจ้าหัวละเมื่อยเอานางผักโขลกับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วยังไม่พร้อมเลยเหยาแล้วบางคนกับบางคนไปอีล่าอีเลือแล้วเมื่อยแฮงบ่บีบีเมื่อย ปัวมัดได้เมือ่อยบ่เกอก้อเอ่าหมวกเคียหมวกเคียวหน้ากากเคี้ยวหน้ากากก่อ,อ,อนหน้ากากเคี้ยวหน้ากา,ากาไปเอาเด้ออัดประตูกันเด้อโอ๊ยคืออัดเนี่ยเจ้เฮยโอ้ยหลุดกระเถาคนกแก่แห,หมู่จะบอทบีบ อุยานเลยแต่หน hey, oh. ้ากากไว้เลยวะไปดูเลยพระเจ้าบุหูลองข้าแต่ปอสอง พอสองจบป่ใช่เสือสีแดงกับจุดปหารยิงเสือสีแดงอะไรว่ากันเป็นชายเสือสีแดงเบิร์ดคือโบวีไพาเป็นเป็นผู้หลินว่าคือมีแต่ผู้คุมแหนะชายพิมานี่สีใสสุดนี่คุมเลยแต่เขาแต่ถ้าชายพินมาเขาคุมเลยขยิบเขาดูเขาอะคอยังมันครับโอ้ยใหญ่กว่านี้ป่ะใหญ่กว่าครับบีบียังเกือบขับพอสองบอไปเอาเกือบไปเกือบเบิร์บีบีเปในชายพุทธศตวรรษตัวนี้บีบีจะเป่นชายตัวนี้ เออมีตัวใหญ่อยู่กับบุคเอามาใส่เออคงยังน้อยคงบีข่อยแค่ังวะเอ้าใส่นี่ยมานั่งนั่งสินะนั่งแล้วก็ักับบังตุกมันจริงคือโอ้ยนี่มันเว้าน้าขนานงเปื่อน่ฮะตัดีนจีน้ช่โออ้หพอดีลูกกับพอดี ม่นด้ไ่ใส่ได้อกต้งเออ่่ด้มันใส่ตีมันหลุดทั้งกา้ตีมันก็ใส่ให้ผกบคอยจางเหดตกแก่าใสเอามาคน้ำบาใส่ไได้สาส่นพ่รองเพะี่ใส่เนี่ีอยู่บนน้กเอเกิดคใาเกิอพูนเออแต่เเบื้องหลังการถ่ายทำสกีตเกมลงลงลงยูทูป เออแม่เสียลงยูทูบโอาลงไปไดมป์สีผมบุญนัตใส่บุไรเลยเกิดพิกายใส่ได้วะพิกายพิกายใส่ได้มากับพวกเห่าใส่เนาะมันจืดซุเจ้าเลยค่ะในใช้ปืนคือผมมีกะเอาได้นหนึ่งมเห็นปืนเลย oh god yeah, yeah. oh. it. Yeah, yeah.